ันดีว่าว์ขึ้นนะวันดีฝืนนอนสัมตายตายคนมือยล้วมือคนปั่นคักจะได้ขืนนด้ไรอัน้เยโอ้ยเยอะลอยแล้วไปเก็บเครื่องไว้วันนี้สีนี่นะเอาไว้ทงไว้เลยยึดหางไข่เชื่อกันอย่าว้นะเก็บเครื่องเก็บของเอาไว้เชก่อันทุกคนเลยก่อนไปก็ได้ฮีวเลยฮีเพราะฮีมันนี่แล้วกัน เอเป่าเมดเท่านั้นเป่านะมืดเปล่นเป่าน่มันมันบีชดบ่ผีหานะเที่ยเดียวขัอนเขาอะนี่ละบ่มดบ่เชื่อเป่าอีข้าน้ามดบ่คนก็เป็นใจขนาดเลยแต่คนเ้ยคนกัน่ะว่ามีเฮตกได้เพาตกได้กับ จาว่าบทหทองผู้โอชิคอือทางฝ่ายผู้จัากคืนนี่ <c oughs> ไปายน้ำบึงประมาณแป้นโมงเลยเนาะน้ำบึงประมาณแป้นโมงแล้วก็กันบีเร่อไม่แนวก็ได้มาทุกคนเลยมาได้กลับบ้านแหละ Nên đành này có đường thả nó thua đời này Bà này mua tội con đấy mùa quá là À mấy năm nữa Ừ, Nhà mình nhúp, vừa cái này tay hả? Mùa một vải, ơ, ừ. ừ, nắng này mù nôi quám đây này mát thằng lần này mãi hoàng quám hoàng qua hoàng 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 bột hoàng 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 đây này hoàng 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 mẹ mà hoàng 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 hoàng

Ừ. Nè em không? Hạm thẳng đúng không? đi Còn đèn ông phi có mình nè đi là mù mù mê đi nữa nè nào. nào hào đột bất kỳ vầy nè phù Nè Ừ Đưa, mây, cái chá, cái nè

ม,มันไม่ว่าห้คือคือคอะไรจำเดียวนหนูเดหรอหัวน้องบออืมจิ้มงาน,นกูง <laughs> ่วงเีบม,มาก็ไม่ได้กนน้น่้นอาไรนำมานีน่กะไก่เต็มแล้ยังมีนั้นอยู่ Rồi phải hôn vào. Hử? Đúng rồi, hôn Đây. đây. không hôi đâu phải không ơi. Lọ hôi nó phải là bạn này, năm này nó hôi mắm cưng bị đại đại học rồi đây hoài hế đâu không? hư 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 đâu hư hư gì hư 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 hư

รัดลงมือท,ทีนะก็ยังเห็นมีรัดก่อนนะตัวเนี้ยกองกินข้าวก่อนบ้างกินข้าวก่อนเนะาะเากินน้ำแล้วก็เป็นทางกลับบ้านทุกคนเลยตอนนี้เอาก็เอากอ,องเอากองชดมือกินแล้วมี่เอากองช,ดม,อด,อองชดมาต้นชาวไทยอีกแล้วบ้านนี้ทานเผ็ดจัดเธอ,อพ่อเพิ่งจะจัดสอนกบอะไร ได้แต่เดียวสมัได้ขาลวันมีเชื้องินให้กินรับซอยุเห็นแล้วปะไ่เนื้อักมันกินรับพปบมีไรกินตับ่ะกินรับครับโบ้รับหอมีครบเนาะเอี่อวลาทำนมเวเนาะี่ยปี้เนาะปนี้ปันเนีปันนีย เพื่อความสบายน้องวันะวันอีกสองตอนนั้นต้มไม่เชื่อก็ได้จริงๆเนี่ยนี่แบบนั้นเลยกดติดกายนี่ก็เยอะตัวนี้มีนะตัวนี้นีนะนี่เนาะรักนะเอาเขื่อน ขาหน้ามันเนี่ขาหลังมันและต้นเนินอนินานะขาหนามันนะมน้อยเนาะไปั่นเยว่าจะเมื่อไหรอปั่นก็ได้แต่จะคุกมาเลยอี่างนั้นล้วจะมงดูนะมีแกง้มูเลยมีเป็น

ที่อันนะครับมีมีอันจอยบ่ยังนะงไม่ลืม่ะน้ำแ่ื่าัดมุน่ไดเรอเอานตังเอเอาก้อนผู้ปันเอาน้ำแร่ในผู้ปันเล เอออีพูดเนาะได้ถือว่ามาแล้วรอบนี้ก็ได้ยู่ได้กินมาเอาไรเอาไรกันนะเอาดูนะเอไรด้นี่นะเอาพนี่ละน้อยๆกเพิ่มตวมากันม่้องตวมากันเนเออเรอเอาพักนะเชื่อได้ติชื่อได้นก่นงเงเอ้ย พาเดี home, ๋ยวมาเอาแล้ววันนี้แล้วเรียบร้อยเลยเลืก็เอาได้หมดไล่โล่ตะบนโล่ตะโล่บอสชาว่าจะเอาไหมเอาเชยนี่เชยนี่ก่อนเอาเชยผม่วยนะเอาเปล่าเลยเปล่าเลยนะสี่ห้าหกเจ็ด เอาหน้าลดได้เอาไก่บ <whales> <S ì. S 2> ้าเอาตัวนั้นโลดยลยนเบยหมดเบดหมดเบียมด้าไปนสองพูดไปสผอไปสองพูดไปจ้านอาจารย์เพื่อสามพูดดียอาจารย์เลย cột nam hoi nè ừ. cột mới nè mì cột hàm tăng áp xuống, <laughs> vậy nè súng gì nè nồi ข่หรเอาเส้มให้การเลยซืดเกว่ะเอ้ยเส้นนี้เซืดได้กินมั้ยะตะกอนแล้วกภาพน้องว่านี้มีปกติอีรี้อยคุ้นไหวกันละเออภาพว่านี่อ่ะแหลนทุนแหลนฟิว อบเดียวน่ะอบบานเนี่ยก็สามมงเลยคืออะไรนี่ิโมงอะยิโงเป็นรครับล้วอันผ่านงพอดีครับรถอไอยู่เนยนหังเหรออม่นเตเลย่นี่ะ หอดสายหอดไหวด้วยซีนจะมีหนาวถ้าเหงานงาๆอย่างหงาะตอดถ้าช้าอา้มณ์ดีเหรอหัวหนุ่มส mm. uh. so so mm. uh. ่งส่งมาจักส่งเท่าไหร่เหรอส่งเท่าไหร่เหรอหัวหนุ่มหลอกหลาน เหอมเ้อัาหลังจากกินข้าวกินน้ำเชฟเลียดร้อยพี่น้องเอ้ยทางทีมงานกับการได้บัดนี้งานเข้าคลุกคล้นและสาวเดินทางกลับบ้านทุกคนยันชีนเนาเน่ยเครื่องของก็เก็บไปแล้วไปละจอกมันี่วันนี้มาได้จอกกินเมื่อมากัาไปเลยครับรถนะจับเงา เป็นเชฟว่าเป็นเดียวครับเนาะสอนครับเหอนครับอนทุกมนโอ้ทุกเข่าก้าวันนี้ทุกข่า้ไหลงเลยลงเลยพยายนี่บ่นข่าได้เลยเด้อยามเ้โอ้มาานาจะไได้ด้วยพยายามงนะก็ชมาละอืมดีแต่ผลวีโต๊ เ,เติมเติเติมพลังกอนปอินงานเติมตลอดนะเติมพลังทุกคนก่อนเดินทางกับบ้านกันเลยูรปะช่องบานนี้วะท่องไปไปไปบ้านนี้บ่แเด้อควัญบ้านอนไปน้ำขาวน้ำแข็งได้มาอยู่คนอยู่ชาตินไปไ,ได้ทางกลับป็กั

ก็ลุยยานะเอาวไว้ะาขอทองไว้ฟาจับรางนูแล้วา

เหรอหรงอเปด่งเจ้าบ ứ ดแบบนี้เสียวุยเจอได้เข่านขาดเจอแล้วแลเข่าข้เทานี้มแทงเข่าละตอนนี้หอดกานเราไปทำอไปจะขาพเชือข้างก็ได้ น่าเลย ừ. ชามรีด่าครัน cả. ชามรีดชามล้งคนก็จะตกว่าพอดีบาดนี้ทอดพื้นพอดีเวรื่องเงมุดเลยปะโย่เพกอีมีอะไร nhắm đi. có điêu đi. luôn ơi nhớt nó ơi nhớt luôn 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 ก็แค่นแลา้วังไก็ก็ไปป่าอีนะเสายนตื่นางนไปป่าเลยอยู่กลางบ้านนี่ไปป่าไปได้ชุบหมาชุบกลางบ้านโลด จอดคิวเรียบคุณบ้างจอดเฉยเลยเออจอดโมเดียจอดห้องเดียจอดอยู่เลย กจะไงมีี่เด็กกำลังมามาเองลงมาดิมาตะตุ้งเอิงลงดิมาเลยเองเลยเออได้ถือเงินมาเองลงเองลงมาดิบุญไหวบุญไหว Ồ, xã Thuận kìa, bây giờ phải dạng cả Lúc nè À, tụi khám đi Xã này, tụi này Mất rồi không? Tụi nó mất là hả chứ? Chuyện gì cũng mất rồi Tụi này Học kiểu không? Cái này học kiểu bắt làm hả? กินล้วขาวนะครโอ้ไกินข้าวนนรับาขึืนหายกินกินข้าวได้กินข้าวขอราดวนี้เขาทารกินยู่เี๋ยวนีลาขึ้นนเออเออนะวันนี้ฮอเฮนแล้วกัปไเดี๋ยวหาให้กินกินข้าว่ก่อนพี่น้องเลย มัมมันนี้นะมัมนี่ก็สลับปั่นเดียวอยู่เลยแล้วยังปั่นเพราะว่าเพราะว่าจะปั่นที่พวกนี้มีทงเชอร์มัมเออฮะทักเอ็ดมัมเลยเก็บโคก่อนบ้างโคเอาพอได้กินง่ายนี่โอ้เป็นกินง่ายก็เป็นกินแรงละ Mình dưới chuẩn xin gà tang yemen ngài vừa ngơi. Má gà soup ra mặt tang bán nàng ham ham nàng yam mong riêng bán nàng. Yam mong riêng bán nàng. Yam mong riêng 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 ได้ว so ่พอดีกินอ่มาหอดปะเนี่ยตะกนเลยหัวห้าน่มนหนังะกอ้มันนาลูกเกนเ้นมาน้ด้มันไม่ได้แดกอันนี้ได้สองโตะละบ่อยู่ด้านประจันนัน

Ủa chị cứu cốc sào, cứu lẹn mà ná. Lẹn cứu hăn mô. Kiao lan ná. Ô, chị cứu cốc sào, khoan yon, khoan yon. Ngóng rồi, này. Cúc lóa. Ô, chị, hoạt động lắm. Mày, ghi khói đi. Hmm. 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 Hmm.

น็กน้อยก็บไปดิ้นกลางบ้านไปนะเมนูโคเอาโคเอน้ำแดหอหอมแกง้อย่อะไาทีนี่แหละสูงอุดเลยไปกำจัมา้าาาเอการแข่งขูจันทร์ <À. S 2> <c ười> โอ๊ยยัง่อยไปน่นมันมีได้ปินนั้นมันเอาูปเตงทำได้จ้ะม่ได้งกินเผ็ดมาได้หมอน้อยนะัเงอาเขออนาตกินข้าวก่อนพี่น้องเลยบานนี้ก็ได้มาครบล้หนึงนอยกโอเคทุกคน หลังจากกินขา้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยพ่อค้อนก็จะได้หาขอตัวพ่อค้อนเชก่อนลงหาอ้ำน้ำอําในเชก่อนสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบไอ้เพ็กธนีก้อนทุกเลยก็ขอบคุณความขใจหลายที่ก็มาติดตามและก็ครับสมพบกันใหม่คลิปหนะ้าพี่น้อง